สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นช่วงบ่ายนะคะ ปาก็กำลังจะเตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่งนะคะ รุ่นอีกคันหนึ่งที่จะส่งมอบนะคะ จะเป็นรุ่น Specab LDA ค่ะ ลูกค้านะคะ คือรับรถด่วนเลยค่ะ แต่งเพิ่งจะแต่งเสร็จนะคะ ก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าดูนะคะ ก็ถูกใจรับเลยมารับเลยนะคะ เลิกสะดวกเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังจะใส่ป้ายแดงให้ลูกค้านะคะโหเซลล์ลิ้นพันเลยค่ะ คือรีบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการแต่งรถของเคสนี้กันเลยนะคะ ว่าลูกค้านะคะแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้ค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Specab LDA ค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาตัวรถค่ะอยู่ที่ 700,000 บาทถ้วนเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกัน 3 สีค่ะ มีสีขาว สีดำ และสีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นโฉมปี 2022 ค่ะ ก็กระจังหน้าจะเป็น two-tone นะคะโหมองไกลๆก็จะสีเดียวแบบเข้ากับตัวรถเลยนะคะ เนี่ย โทนเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันของสเปคการแต่งรถลูกค้าเคสนี้กันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้า two-tone นะคะ ก็มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ และไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะคะ สำหรับสเปคการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้นะคะ จะเลือกเป็นแม็กเวลค่ะ ขนาดยางนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น 245 นะคะ 275 ค่ะ ขอบ 18 ค่ะ นี่ ก็คือจะเลือกเป็นน็อตดุมนะคะ แล้วก็ครอบเบรกค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สเต็ปการโหลดของลูกค้าเคสนี้ค่ะ ก็เลือกเป็นโหลดหน้า 2 หลัง 3 นะคะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ เลือกเป็นสเปคฟิล์มค่ะ เซรามิก 40% รอบคันนะคะ ก็จะความกระจ่างเท่ากันเลยค่ะ นี่มองตอนกลางวันนะคะ ก็จะสว่างค่ะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนนะคะ ฟิล์มเซรามิกก็สามารถกันความร้อนได้ดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมามอง ภายนอกนะคะ นี่เลยก็จะสว่างค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็เลือกถอดกันชนท้ายออกนะคะ ปาจัดให้ตามคำขอเลยค่ะ ก็ถอดแล้วก็ ส่งกลับคืนให้ลูกค้านะคะ เพราะเซลล์ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนเหมือนกันค่ะ โอเค สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ รุ่น Spec Cab LDA นะคะ ก็ทักหาปาได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นของเราค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมแต่งหล่อออกจากโชว์รูมไปเลยจ้านะคะ เดี๋ยวบ่ายโมงนี้ป้าจะไปส่งมอบรถนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศในการส่งมอบรถนะคะ แล้วก็ติดตามช่องของ YouTube ของป้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ